สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่รัฐ วันนี้พี่รัฐจะพาทำ รายการอาหารเมนูใหม่ค่ะ เป็นรายการอาหารเมนูน้ำพริก เป็นน้ำเป็นน้ำพริกที่เราไม่ค่อยได้ทานกันนะคะ เป็นน้ำพริกมะเขือ มะเขือเทศนะคะ ส่วนผสมของปรุงก็จะมีมะเขือเทศ มีตะไคร้ มีข่าค่ะ มีใบมะกรูด มะกอกนะคะ มะขามเปียก แล้วก็เกลือผักชีใบเลื่อยค่ะ เดี๋ยวพี่รัฐจะพาไปดูวิธีการทำกันนะคะ หอมกับกระเทียมค่ะ เราเอามาคั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาตำกับน้ำพริก จะได้ความหอมของหอมกระเทียมมากขึ้นค่ะ คั่วให้ประมาณพอแบบเหลืองๆนะคะพอ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คั่วประมาณเนี้ยเหลืองๆประมาณเนี้ยมันจะหอมใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่เอาไปโขลกตำกับมะเขือเมื่อกี้นี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพามาตำเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมี กระเทียมหอมแดงแล้วก็เกลือเล็กน้อย แล้วก็ตำอันนี้ก่อน อ่า นี่ประมาณนี้พอไม่ต้องละเอียดมาก แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศเราต้มไว้แล้วนะ อ่า ก็ตาม อ่า เอาของทุกอย่างลงมาในกระทะ คั่วนะคะ คั่วให้มันแห้งๆ แล้วเราเอาเครื่องปรุงเรามาใส่ รอพี่แป๊บนึงนะ นี่ ตะไคร้ ข่า แล้วก็
มาแล้วสุดท้าย
มะขามเปียก
โรยหน้าใบมะกรูด
ใบมะกรูดเดี๋ยวเราไว้ตกแต่งโรยหน้าค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ แห้งพอประมาณนี้พอค่ะ แล้วเราก็เติมผักชีฝรั่ง กับใบมะกรูดลงไป ไง น่ากินไหม เรียบร้อยค่ะ ไง น่าทานไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกมะเขือเทศเพื่อสุขภาพของเรา เป็นไงสีสันน่าทานไหมคะ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปพี่รัชจะพาทำเมนูอะไรกันต่อนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ